มาม่าแพรวให้ผ่าน
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาลองรีวิวการทำบราวนี่ด้วยแป้งสำเร็จรูปกันนะ จะพังหรือว่าจะปังเดี๋ยวมาดูกันนี่ยี่ห้อนี้เลยโนน่าบราวนี่ซื้อที่ฟู้ดแลนด์นะคะ สำหรับการทำง่ายมากเลย เพราะว่าส่วนผสมก็คือถุงแป้งนะหนึ่งถุงเลย แล้วก็ไข่สองฟอง น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะ ตามอัตราส่วนที่เขียนไว้นะคะ แล้วก็เพิ่มนิดนึงก็คือใส่เม็ดมะม่วงด้วยเพราะชอบส่วนตัวนะ ง่ายสุดๆก็คือปั่นทุกอย่างรวมกันค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแค่นั้นเองนะ แล้วก็ตามส่วนประกอบที่เขาบอกนะคะ ก็คือเอาไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นระยะเวลา ห้าสิบห้า นาทีนะ อันนี้เราก็ใช้ที่หม้อทอดของเรา เราลองที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาก่อนนะ แล้วก็เพิ่มทีละ สิบ นาทีลองดู เพราะว่ากลัวจะไหม้ อ่า อันนี้ผ่านไปนะคะ ห้าสิบ นาที เราลองที่ ห้าสิบ นาที เพราะตรงกลางเริ่มไหม้แล้ว ปรากฏว่าเป็นหน้าฟิล์มนะจ๊ะ แล้วก็เนื้อเนี่ยไม่แห้งไม่กระด้างนะ เนื้อกำลังดีเลย แต่จะบอกว่าในที่สุดก็คือเฟลจ้า เนื่องจากว่าเราเทใส่เลยนะ เราไม่ได้ใส่ในภาชนะอะไรเนี่ย บางส่วนนะมันยังเละอยู่เลย เดี๋ยวไว้คราวหน้าแก้ตัวใหม่
มาม่าแพรวให้ผ่าน